สวัสดีครับ ผมแฟรงค์วินเนอร์ วันนี้ผมขอนำเสนอที่ดินเหมาะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ขนาดที่ดินขนาด สี่ ไร่ สาม งาน ยี่สิบหก ตารางวา อยู่ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน ติดถนนดอนตะโก เป็นถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตร ด้านหลังติดคลองตะโก ขนาดที่ดินนะครับ สวยงามทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สามสิบ เมตร ลึก สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร ที่ดินแปลงนี้มีการเดินทางค่อนข้างสะดวก เข้าออกเชื่อมต่อได้หลายถนน เช่น ถนนเศรษฐกิจหนึ่ง ถนนสายใยรัก ถนนสี่วาพาสวัสดิ์พันธุวงศ์ การใช้สอยที่ดินแปลงนี้เหมาะสร้างโรงงานอุตสาหกรรม หรือจัดสรรทำโครงการมินิแฟคทอรี่ หรือโครงการบ้าน เนื่องจากที่ดินอยู่ในผังสีชมพู ขอใบอนุญาตสร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้ ท่านผู้ใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อ แฟรงค์วินเนอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ และโจเดอะเอเจนต์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ผมขอลาท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ